นั่งข้างหน้าโต๊ะแดงก่อนก็นั่งข้างหน้าเก้าอี้แดง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมเข้ามาแล้วต้องทำไมทักทายครู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ ทุกๆคนได้เจอคุณครูแล้วทำอะไรกับสิ่งที่ได้มอบหมายให้ไว้
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเป็นซ้อมใหญ่ครั้งแรกของนักล่าฝันในบ้าน Academy Fantasia ในซีซั่นที่ สิบเอ็ด พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ พร้อมแล้วก็มานั่งตรงนี้ แล้วก็ ทางข้างหน้านั้นเนี่ยจะเป็น ที่ที่นักล่าฝันจะต้องซ้อมให้เราดูแต่เนื่องจากเนื้อที่มันมีจำกัดมากเพราะฉะนั้นในการแสดงลีลาบางอย่างโดยเฉพาะของ
ใช่ค่ะ เพลง Theme ค่ะ
ของเพลง Theme เนี่ยเราจะไม่ให้แสดงลีลา เพราะว่ามันไม่มีที่พอเดี๋ยวเรื่องการแสดงลีลาท่าทางของเพลง Theme นั้น พรุ่งนี้คุณครูเจด้าจะมาตกลงแล้วก็ซักซ้อมกันใหม่อีกทีเพราะฉะนั้นการซ้อมครั้งแรกของวันนี้ ขอเป็นเพลง Theme ที่ร้องอย่างเดียว และร้องให้เราฟังทุกๆคนด้วยสิ่งที่ใจมีมาว่าฝันว่าอยากจะทำอะไร โอเคพร้อมไหม พร้อมเอาเลย
พี่เมย์คะพี่เมย์ต้องทำเหมือน
ได้ครับได้ ขอเครื่องหนึ่งแล้วกัน
ให้ ทุกคนเอาเอาเตรียมออกมาเตรียมไว้
เดี๋ยวไปเอานั่นให้แล้วกันเนาะขาไม้
แล้วก็มุก มุกไม่ต้องออกเสียงอยู่คนเดียว
ต้องเรียงตามนี้แบบคุณครู
ใช่ครับก็เรียงตามวี
แสดงว่าเอ่อ
นี่อยู่ปะ
อ่าเมย์เรียงตามนี้ เมย์อยู่ไหนอ่าเมย์
ค่ะมาเลย
เรียงตามนี้นะเมย์เอ้ย
มาเลย
วี
มาเลย
เรียงตามนี้อ่ะ
ได้ครับผม โอเคโอ้โหไปช่วยกันว่างมา
แล้วเดี๋ยวลืมคนที่จะไปทำแทนเมย์ด้วยนะ
ซ้าย มาเลยมาเลยอ๋อ
ขยาย blocking หน่อยลูกมันอึดอัดอ่ะโอเค ยืน pattern ที่คุ้นที่สุด โอเค
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง ขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ พลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลมจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวัน จะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำไม่ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปไขว่คว้าเอามาได้ใจไฟ
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอามา
ชื่นชมตัวฉัน
ไปให้ถึงปลายทาง
ต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉันใจฝัน
ได้ ไม่เคยถอย
บอกกับใจว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasy Academy Fantasy
โอเค เอาละ เดี๋ยวเราจะเริ่มคอมเมนต์กัน ขอเริ่มจากคลาส voice เลยครับ
ก็ ที่คุยกับครูเอว่าว่าเสียงร้องดีกว่าสองสามวันแรกที่ที่เราได้ยินคือไม่แข่งกันแล้วก็ไม่ตะโกนโวเวกโวยวาย แล้วก็สายตาเหมือนกับว่ามันดีขึ้นทุกอย่างมันเหมือนแบบมันมีความแข็งแรงมากขึ้นแต่ที่ชอบเป็นพิเศษเลยนะครับที่ว่าเวลาร้องเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักของเสียงแล้วก็พูดถึงเรื่องของน้ำหนักของเสียงที่ชัดเจนแล้วก็โผล่มาจริงๆเนี่ยเห็นมีของคิวที่มีความรู้สึกว่าแรงแล้วก็พุ่งออกมา แล้วก็เมย์นะแล้วก็สำหรับของคนอื่นนะก็ยังดูแบบยังธรรมดาอยู่แต่ถ้าโดนไมค์แล้วมันคงจะดังขึ้นมาแล้วแหละอย่างเงี้ยนะครับผมก็เปียมีอะไรเสริมไหม นิดนึง
เอาข้อดีแล้วกัน วันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีสมาธิมาก ไม่รู้ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่จะด้วยหลังจากครูเงาะ หรือเราอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นอนาคตของเราเนาะ ก็เลยทำให้มันมีความหมายมากเวลาร้องออกมา เป็นวันแรกที่ผมฟังเพลงธีมแล้วผมรู้สึกว่านี่แหละนักล่าฝันร้องเพลงธีมค่ะ
อ่ะต่อไปก็เป็นคลาส acting เลยครับ
ดีนะ ในหลายคนแบบแววตาดีมากเลยนะคะ มีพลังขึ้นมานะคะ บางคน นะคะยังมีภาวะของการทำหน้าอยู่บางคนนะคะ แบบเฮ้ยหน้าความหน้าแนวหน้าแบบเฮ้ยลันล่าอย่างเงี้ยไม่เอา เอามาจากข้างในของเราจริงๆมันดูออกนะอะไรปลอมอะไรไม่ปลอมเนี่ยแล้วอีกอย่างสำคัญที่สุดคือถ้าอยากจะมองมองเลยอย่าลังเลเมื่อกี้บางคนมีแบบหันไปหันไปมองเพื่อนเพื่อนไม่มองเฮ้ย เอาเอาเอามองคนดูอย่างเงี้ยอยากมองเอาเพื่อนไม่มองไม่มองไม่เป็นไรเราก็หันมาหาคนดูอย่าไปลังเลอยากทำอะไรทำเลยนะคะคุณปังคะ
อย่าลืมเนาะที่เราตีความเพลงอ่ะ อันนี้มันก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะลองให้ใคร ใช่ปะ เราลองเพื่ออะไร เพื่อให้เขาเชื่อว่าเราทำได้ใช่ไหมเห็นภาพว่าเขาเชื่อหรือเปล่า อาจจะเป็นคนที่คุณรักใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ ไม่รู้
โอเค ค่ะ
ครับคุณครูจีน่ามีอะไรเสริมไหมครับ
ค่ะ มีค่ะจะต่างกับคุณครูทั้งสองสองสายนิดนึงนะคะ คนที่เห็นว่าวีคที่สุด จะเป็นหนู ใช่ <laughs> หมายถึงว่าวีคหมายถึงว่าตอนช่วงที่หนูเป็นร้องตอนช้าหนูจะดูแข็งกว่าคนอื่น จริงๆแล้วไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะต้องมีมือในการร้องทุกครั้ง จริงๆมีคนที่สามารถร้องเพลงแล้วยืนเฉยๆแล้วหน้ามองก็มี แต่เมื่อกี้ตอนหนูร้องท่อนของหนูในท่อนเพลงช้า มันแข็งมากสำหรับพี่นะ มันเลยดูต่างสำหรับสำหรับครูเลยดูต่าง ส่วนคนที่โดดเด่นออกมาว่า ดึงดูดสายตากระแทกความรู้สึก ที่รู้สึกเลยนะ ว่าไม่ว่าจะร้องช้าหรือเร็วค่ะ นอกนั้นก็จะเท่าๆกันค่ะ ไม่ได้บอกว่าหนูไม่ไม่ดีแต่อยากจะให้ปรับตรงนั้นให้มันมีสมมุติว่าหนู ตอนที่หนูร้องท่อนช้าเมื่อกี้เนี่ยพี่รู้สึกเศร้า ด้วยตาหนูอ่ะอือฮึ จำจำเนื้อร้องไม่ได้ว่าหนูพูดว่าอะไร แต่รู้สึกว่าดูเขาแล้วเศร้าแล้วแข็ง ถ้าปรับนิดนึงแล้วจะทำให้โทนโดยรวมดูดีขึ้นมากค่ะ
ก็จริงๆแล้วจะบอกว่าเสียงร้องอ่ะไม่น่าสงสัยหรอกว่าร้องได้ดีมากแล้วก็ คือขึ้นมาถูกต้องในในปีนี้นะไม่เห็นมีใครที่แบบคล่อมจังหวะหรือว่าผิดหรือว่าโน้ตเพี้ยนหรือขึ้นมาโน้ตแรกก็แกว่งแล้วไม่มีเลยไม่มีใครตื่นเต้นตกใจจนทำให้เสียงตัวเองช้าไปไม่มีดีหมดใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ ทางด้านการตีความและการแสดงอย่างที่ครูเงาะบอกว่าใช่มันมีบางคนที่ไม่จริงซึ่งไม่จริงอย่างเห็นได้ชัด ขอบอกว่าเห็นชัดมากเพราะว่าเรายิ่งนั่งใกล้อยู่เนี้ยเรายิ่งเห็นว่าใครที่ไม่เข้าใจเนื้อร้องของตัวเองไม่เข้าใจความหมายของมันซึ่งง่ายมาก ทุกคำทุก words ที่เธอร้องเนี่ยมันจะมีบนทางเดินแห่งความฝันนี้ทุกคนมันมีเธอเข้ามาเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นมันมีบางปีที่พอร้องแค่ประโยคแรกเราจะขนลุกแฟลบ ขึ้นมาทันทียิ่งแต่ละประโยคที่ทุกคนออกมาคนละท่อนคนละท่อนเนี่ยนึกออกไหมว่ามันเคยทำให้ปีที่ปีที่พี่เคยเข้ามาเนี่ยนั่งน้ำตาคลอได้ว่ามันแบบ มาแล้วขนลุกกรูเกลียวเจียวจ้าวไปหมดแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเพราะแต่มันขาดชีวิตชีวาไปหน่อยหนึ่ง ชีวิตชีวาที่ว่านี้มันจะต้องทำให้คนดูที่เข้ามาในฮอลล์ของเราฟังเพลงนี้แล้วมัน โอ้ยมันอยากจะดูต่อมันต้องจิกจิกที่นั่งจิกอะไรแล้วแล้วแบบขนลุกกูกันแล้วบอกว่ามันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเพลง Theme ของเราเนี่ยถูกเรียบเรียงให้ไม่เหมือนกันสักปีหนึ่งวิธีการร้องหรือ arrangement ก็ไม่เหมือนกันในแต่ละปีมันจะมีความดีของมันเพราะฉะนั้นปีนี้เพราะมากขอบอกจะต้องทำให้มันขนลุกให้ได้ ถ้ามันไม่ขนลุกคุณไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะร้องเพลงแรกในโชว์ และที่สำคัญคือ concentration เนี่ยความที่เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อไปหลังจากเลิกคลาสคือมันมีน้อยมากในการซ้อมมันเลยทำให้การมารวมเนี่ยเหมือนเพิ่งจะร้องจริงเป็นครั้งแรกซึ่งจริงๆในทุกๆครั้งที่ซ้อมคุณต้องทำเสมือนจริงเสมือนอยู่ต่อหน้าคนจริงๆรู้สึกจริงๆอยู่ตลอดเวลาหา eye contact หลายคนในนี้ไม่มี eye contact อันนี้ขอบอกเลยนะเห็นชัดอย่างแม็กเนี่ยลอยไปเฝ้าพระอินทร์ที่สวรรค์ที่ไหนไม่รู้บน เหลือกตาขึ้นไปข้างบนเวเอ้ยปูนที่ออกมาคู่กันก็เลยแบบว่า เพื่อนมองอะไรฉันก็เลยมองตามไปอีกหน่อยนึง มันก็เลยเห็นว่าชวนกันมอง
สายตาคู่นี้แหละที่บอก
เออมันมองหรือว่าหมวยลี่ทำไมคุณครูถึงบอกว่าหนูแข็งเพราะว่าหนูขาดอะไรบางอย่างที่จะออกมาทำไมเวเขาถึงมีเพราะว่าเวมีอะไรบางอย่างที่มันอยากจะพุ่งออกมา ดึงพุดออกมาในในตัว หรือแม้กระทั่งเมย์อะไรพี่ก็เห็นว่ามันมีแต่จะมีไม่เยอะกัน หรือแม้กระทั่งเอมหนูคนแรก มันมีแต่มันยังไม่พอ ยิ่งเราเป็นคนแรกเนี่ย ไม่ใช่เราต้องออกมาแล้ว power จะต้องดังที่สุดหรือดีที่สุด แต่ต้องจับใจคนฟังที่สุด เพราะคำว่า คำแรกของหนูที่ร้องอ่ะมันจะทำให้คนดูรู้สึกว่านี่แหละเขามาเพื่อสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราไปดูทางทางที่เราจะต้องไปนั่ง standby แล้ว นั่นคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของหนู เพราะฉะนั้นเมื่อเดินออกไปจากตรงนั้นเนี่ยหนูจะต้องทำเพลงธีมเนี่ยให้ดีที่สุด เพลงธีมเนี่ยจะมีปัญหากันทุกปีว่าไม่สามารถทำได้ดีที่สุดในโชว์แรก ซึ่งเราไม่อยากให้ปีนี้เป็นอย่างนั้น ในเมื่อปีนี้ทุกคนเนี่ยร้องเก่งมากใช่ไหมครับ มีคุณภาพในการร้องคิดดูสิ harmony กันได้ในทันทีโดยที่ไม่ต้องมามาต้องจูนเสียงกันมากมาย เพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีที่สุด ใครที่ไม่ได้จี้ไม่ได้จิ้มไม่ได้หมายความว่าดีหมดนะ อันนี้ขอบอกคุณครูอาจจะชม แต่สำหรับพี่พี่มีความรู้สึกว่าดีแต่ยังไม่พอ ต้องมากกว่านี้อีก ต้องมีการซ้อมที่แน่นกว่านี้ แล้วก็จริงทุกครั้งที่ร้อง โอเค อ่ะ ทีนี้ ลงมานั่ง